สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ สร้างคำนำไปใช้นะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งคำสมาสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนอธิบายลักษณะของคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถจำแนกคำสมาสได้ และข้อที่สามนักเรียนเห็นความสำคัญของคำสมาสที่ใช้ในภาษาไทยนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูความหมายของคำสมาสนะครับ อ้าวคำนี้อ่านว่าสมาสนะครับนักเรียน คำสมาสหมายถึง คำประสมแบบภาษาบาลีและสันสกฤต คำสมาสเป็นคำใหม่ที่เกิดจากคำที่ใช้อยู่เดิมสองคำขึ้นไป มารวมกันในภาษาบาลีและสันสกฤต คำสมาสจะต้องนำคำที่มีใช้อยู่ในภาษาบาลีและสันสกฤตเท่านั้นมารวมกันนะครับนักเรียน จำไว้เลยนะครับคำที่จะมาสมาสได้ต้องเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียน เราไปดูภาษาบาลีและสันสกฤต มีลักษณะอย่างไรนะครับ วันนี้คุณครูนะครับมีหลักสังเกตนะครับ ภาษาบาลีและสันสกฤต มาให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ อ้าวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูเลยนะครับ ภาษาบาลีเนี่ยอักษรย่อจะเป็นปอปาจุดนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤตอักษรย่อจะเป็นสอเสือจุดนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ หลักสังเกตข้อที่หนึ่งของภาษาบาลีนะครับ มีสระแปดตัวนะครับนักเรียน คือ อา อา อี อี อู อู เอ โอ ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับ มีสระสิบสี่ตัวนะครับนักเรียน คือ อา อา อี อี อู อู เอ โอ โดยเพิ่มมาหกตัวนะครับ คือตัวลึตัวรือ ตัวลึตัวลือ ไอ แล้วก็สระเอานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีสระที่เพิ่มมาหกตัวนะครับ เป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตเลยนะครับนักเรียน ต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับ ภาษาบาลีมีพยัญชนะสามสิบสามตัวนะครับนักเรียน ส่วนภาษาสันสกฤตมีพยัญชนะสามสิบห้าตัวนะครับ เพิ่มมาสองตัวนะครับ คือสอสลาและสอฤาษีนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นถ้ามีสอสลาหรือสอฤาษีนะครับ เราก็ตั้งเขาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะครับนักเรียน ต่อไปข้อที่สามนะครับ พยัญชนะเศษวรรคของภาษาบาลีมีแปดตัวนะครับ คือ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา นิคหิตนะครับ แต่ของสันสกฤตนะครับนักเรียน พยัญชนะเศษวรรคมีสิบตัวนะครับ โดยเพิ่มสอสลากับสอฤาษีไปอีกสองตัวนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราไปดูหลักสังเกตข้อต่อไปเลยนะครับนักเรียน ข้อที่สี่นะครับ ภาษาบาลีหรือคำบาลีนะครับไม่นิยมตัวควบกล้ำนะครับนักเรียน เช่นคำว่าปฐมปชามนยนนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับนิยมควบกล้ำทั้งควบหน้านะครับควบหน้าคือสองตัวหน้านะครับเช่นประถมประชา กริยาปราณีปราณ และตามหลังนะครับถ้าตามหลังเป็นควบกล้ำสองตัวก็ถือเป็นคำภาษาสันสกฤตนะครับเช่นคำว่าจักรเห็นไหมครับกอไก่รอเรือนะครับคำว่ายนนะครับนักเรียน ต่อไปข้อที่ห้านะครับภาษาบาลีใช้รอจุฬานะครับเช่นกีฬาจุฬาอาสาฬหะ คลุนนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤต นะครับใช้ทอนางมนโทนะครับเช่นกรีธาครุฑ จุธา โอทาลิก ไพฑูรย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักในการจำกีฬาบาลีกรีธาสันสกฤตนะครับนักเรียน ต่อไปเราไปดูข้อที่หกนะครับ ภาษาบาลีนิยมใช้ลินะครับเช่นภริยาจริยาอัจฉริยะนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับนิยมใช้ลอหันนะครับเช่นภรรยาจันยาหันษาสวรรค์ มรรคนะครับ ต่อไปนะครับไปดูหลักสังเกตข้อต่อไปเลยนะครับนักเรียน ข้อที่เจ็ดนะครับภาษาบาลีนิยมใช้ถอฐานนะครับเช่นถาปนาปฐมฐานะนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับจะใช้สอเสือนำหน้าวักตะนะครับอ่าวักตะก็มีตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอนหนูนะครับเช่นสติ สถาปนาสถานสถิตนะครับนักเรียน ต่อไปไปข้อที่แปดนะครับ พยัญชนะตัวตามในภาษาบาลีนะครับมาเป็นตัวสะกดในภาษาไทย โดยไทยตัดตัวสะกดเดิมทิ้งนะครับนักเรียนเช่นคำว่าวิชานะครับเห็นไหมนะครับมีชอช้างสะกดชอช้างตามนะครับ ไทยนำมาใช้เป็นวิชานะครับ จิตตะนะครับไทยนำมาใช้เป็นจิตนะครับนักเรียน ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับคำที่มีนยทย ตย ทย นย รย ชยนะครับเป็นคำภาษาสันสกฤตนะครับนักเรียนเช่นกัญญาเห็นไหมครับนอหนูนำยอยักษ์นะครับ วิทยานิตยา มัธยม สนธยา อาชญา ปรัชญานะครับนักเรียน อ้าว เราไปดูข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน ภาษาบาลีนะครับมีหลักตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนนะครับ ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับไม่มีหลักตัวสะกดตัวตามนะครับ อ้าวตัวสะกดตัวตามเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับหลักตัวสะกดตัวตามนะครับ อ้าว ก่อนที่เราจะไปรู้หลักนะครับเราต้องรู้พยัญชนะวรรคของภาษาบาลีก่อนนะครับนักเรียน เรามาดูนะครับเราจะต้องจำพยัญชนะวรรคให้ได้นะครับ ว่าพยัญชนะวรรคใด ฐานที่เกิดที่ใดนะครับและอยู่แถวใดนะครับมีแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่และแถวที่ห้านะครับนักเรียน เราไปดูวรรคแรกกันก่อนเลยนะครับ วรรคกะนะครับฐานที่เกิดคือคอนะครับ อ้าวแถวที่หนึ่งคือกะแถวที่สองคือคะ คะคะงะนะครับอ้าว บางอาจารย์นะครับสอนบอกว่า วรรคกะกะขะคะคะงะนะครับนักเรียนจะท่องแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อจำได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปดูวรรคที่สองนะครับวรรคจะ ฐานเพดานนะครับ อ้าวก็จะมีจอจานชอชิงชอช้างชอเชอยอหญิงนะครับ อ้าวนักเรียนจะท่องว่าจะฉะชะชะยะก็ได้นะครับนักเรียน แล้วแต่สะดวกเลยนะครับคุณครูไม่ว่าอะไรนะครับ ต่อไปวรรคที่สามนะครับวรรคตะ เกิดจากฐานปุ่มเหงือกนะครับนักเรียน มีตอปะตักทอฐานทอนางมนโททอผู้เฒ่านอเนนนะครับ ต่อไปนะครับวรรคตะนะครับต่อเต่านะครับเกิดจากฐานฟันนะครับนักเรียนมีตอเต่าทอถุงทอทหารทอธง นอหนูนะครับ และวรรคสุดท้ายนะครับนักเรียนวรรคปะ เกิดจากฐานริมฝีปากนะครับ มีปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้านะครับนักเรียน และสุดท้ายนะครับพยัญชนะเศษวรรคมีแปดตัวที่คุณครูบอกไปแล้วนะครับ คือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบรอจุฬาและก็นิคหิตนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นพยัญชนะวรรคเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับถ้านักเรียนจำได้ทุกวรรคนะครับจำได้ทุกแถวนะครับ นักเรียนจะสามารถรู้หลักตัวสะกดตัวตามของภาษาบาลีเลยนะครับนักเรียน อ้าวหลักเป็นแบบไหนนะครับคุณครูได้ทำแยกมานะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจำดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้อาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับเนื้อหาเยอะนะครับนักเรียน เราไปดูนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ พยัญชนะวรรคแถวที่หนึ่งสะกด พยัญชนะวรรคแถวที่หนึ่งและสอง ในวรรคเดียวกันนะครับเป็นตัวตามนะครับเช่นคำว่าบุปผาวัตถุทุกข์สัจจะมัจฉา พูดแบบนี้นักเรียนอาจจะงงนะครับเราไปดูตารางที่คุณครูทำให้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับวรรคแถวที่หนึ่งนะครับ วรรคกะนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับสะกดแถวที่สองตามนะครับอ่าแถวที่หนึ่งมีกอไก่สะกดนะครับขอไข่ตามเช่นคำว่าทุกภิกขุสักกะ อ่าพอเข้าใจได้ยังครับ ต่อไป วรรคจะจอจานกับฉอฉิงนะครับถ้าจอจานสะกดนี่ นะครับจอจานหรือฉอฉิงตามได้นะครับ มัจฉาสัจจะอิจฉานะครับดูตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับวรรคตะตอประตักสะกดถอฐานตามนะครับอ้าวเช่นคำว่ารัฐะนะครับ ต่อไปวรรคตะ ตอเต่าสะกดถอถุงตามโอ้โหตัวอย่างเยอะเลยนะครับวัตถุกิตติวิถานเมตตานะครับ และวรรคปะนะครับปอปาสะกด ผอพึ่งตามนะครับเช่นคำว่าบุปผานะครับ เห็นไหมครับนักเรียนไม่ยากอย่างที่คิดนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าพยัญชนะวรรคแถวที่หนึ่งสะกด พยัญชนะวรรคแถวที่หนึ่งหรือสองนะครับเป็นตัวตามเท่านั้นนะครับ ถ้าแถวอื่นตามนี่ไม่ใช่ภาษาบาลีเลยนะครับนักเรียน อ้าวต่อไปนะครับ เราไปดู สามจุดสอง นะครับถ้าพยัญชนะวรรคแถวที่สามสะกด พยัญชนะวรรคแถวที่สามหรือสี่ในวรรคเดียวกันเป็นตัวตามนะครับเช่นคำว่าลัทธิพุทธอัคคีพยัคฆ์นิพพานนะครับ เช่นเคยนะครับนักเรียนอาจจะงงนะครับเราไปดูตารางแบบเดิมนะครับแต่ครั้งนี้นะครับเป็นแถวที่สามและแถวที่สี่นะครับ อ่าวรรคกะแถวที่สามคือคอควายแถวที่สี่คือคอระฆังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแถวที่สามสะกดคอควายสะกดตัวที่ตามได้ก็คือคอควายกับคอระฆังนะครับเช่นคำว่าอัคคีพยัคฆ์นะครับ ต่อไปนะครับวรรคจะนะครับชอช้างสะกดชอเชอตามนะครับเช่นมัชฌิมานะครับวิชานะครับ ต่อไปนะครับวรรคตะนะครับทอนางมณโฑสะกดทอผู้เฒ่าตามนะครับเช่นคำว่าวุฒินะครับ วัฒนะนะครับ ส่วนวรรคตะนะครับแถวที่สามคือทอทหารนะครับแถวที่สี่คือทอธงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแถวที่สามสะกดนะครับทอทหารหรือทอธงต้องตามเท่านั้นนะครับเช่นคำว่าพุทธลัทธิสิทธินะครับ อ้าวและวรรคสุดท้ายวรรคปะนะครับถ้าพอพานสะกดตัวที่ตามได้คือพอพานกับพอสำเภานะครับเช่นคำว่านิพพานสัพพัญญูนะครับนักเรียน อ้าวเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นแล้วนะครับนักเรียนห้ามท้อนะครับใครจำไม่ได้ก็อ่านสองรอบสามรอบนะครับเดี๋ยวก็จำได้นะครับ ต่อไปไปดูหลักข้อที่ สามจุดสาม นะครับ พยัญชนะวรรคแถวที่ห้าสะกด พยัญชนะทุกตัวที่อยู่ในวรรคเดียวกันเป็นตัวตามนะครับ เช่นคำว่าสัญญาสันธานสัมผัส องค์บัลลังก์ สัง บัญชา ปัญญานะครับอ่าเพื่อความเข้าใจนะครับเราไปดูตารางกันเลย เห็นไหมครับมาทั้งหมดห้าแถวเลยนะครับเพราะวรรคที่ห้าสะกด ทุกวรรคสามารถตามได้หมดเลยนะครับ เราไปดูวรรคกะก่อนนะครับถ้าแถวที่ห้าสะกดคืององูสะกดนะครับ คำที่ตามได้นะครับทุกวรรคนะครับตั้งแต่กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังและงองูตามได้นะครับเช่นคำว่าองค์ บัลลังก์ สังนะครับ ส่งนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับวรรคจะสะกดนะครับยอหญิงสะกดแถวที่ห้าตัวตามได้คือจอจานชอชิงชอช้างชอเชอแล้วก็ยอหญิงนะครับเช่นคำว่าสัญญาบัญชากัญญานะครับ ต่อไปวรรคตะสะกดนะครับ อ้าวแถวที่ห้าคือนอเนนสะกดตัวตามได้คือตอประตักทอฐานทอนางมณโฑทอมุนเท่าแล้วก็นอเนนนะครับเช่นคำว่าอากินนะครับ ต่อไปวรรคตะนะครับ นอหนูสะกดตัวที่ตามได้ตั้งแต่แถวที่หนึ่งเลยนะครับตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูนะครับเช่นคำว่าสันธานมนสันตินะครับ อ้าวต่อไปนะครับวรรคปะนะครับถ้ามอม้าแถวที่ห้าสะกดตัวที่ตามได้จะเป็นปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้านะครับเช่นคำว่าสัมผัส คำว่ากุมนะครับนักเรียน อ้าว เข้าใจมากขึ้นหรือยังครับ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปต่อนะครับใครไม่เข้าใจก็อ่านทวนนะครับนักเรียนเราต้องทบทวนนะครับจะได้จำได้อย่างยั่งยืนนะครับ ต่อไปนะครับ สามจุดสี่ นะครับพยัญชนะเศษวรรค มีทั้งหมดแปดตัวนะครับของภาษาบาลีตามที่ครูบอกไปแล้วนะครับ อ้าวเราไปดูหลักตัวสะกดเลยนะครับอ้าวถ้ายอยักษ์ลอลิงสอเสือเป็นตัวสะกดนะครับใช้ตัวเองเป็นตัวตามนะครับเช่นไอยิกาวันลบ อัสสาสะวัสสะบัลลังก์ปัสสาวะ นะครับ แล้วหลักเกณฑ์ข้อที่สองนะครับ ถ้าวอแหวนกับรอจุฬาเป็นตัวสะกด พยัญชนะตัวตามเป็นหอหีบนะครับเช่นชิวหานะครับอ่าวอแหวนสะกดหอหีบตามเห็นไหมครับนักเรียน อาสาฬหะนะครับเห็นไหมรอจุฬาสะกดหอหีบตามนะครับนักเรียนนี่คือหลักตัวสะกดตัวตามของภาษาบาลีนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับนักเรียน อ้าว สำหรับวันนี้นะครับนักเรียน เดี๋ยวลองให้นักเรียนมาฝึกจำแนกภาษาบาลีสันสกฤตจากบัตรคำที่คุณครูกำหนดให้นะครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาฝึกกันนอกรอบนะครับนักเรียนตอนนี้คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อหามันเยอะนะครับแต่ถ้านักเรียนจำได้แล้วสามารถจำได้อย่างยั่งยืนเลยนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับหรือเพจนะครับครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียน อ้าวอย่าลืมกดติดตามนะครับนักเรียนครูเจมส์ลพบุรีวันนี้ขอบใจนักเรียนทุกคนมากนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ